ครับผมผมพา พาน้องเชฟมาตรวจสอบก่อนเดินทางนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางได้ไปเดินทางที่เอ่อ เพชรบูรณ์นะ พาน้องเชฟมาตรวจสอบสภาพก่อนนะครับผมตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ใหม่นะครับผม โอเคมาตั้งศูนย์ใหม่ พอดีปีที่แล้วไปมีประสบการณ์นะ คาดเบิดเนาะ คาดพังวันคาดเบิดมันพังเลย หวีคาดแตก
หนาวยังพอทั้งภู
หนาวอยู่ครับผม หนาวแล้วเดี๋ยวแล้วยังมือเศร้ายังมือยังมือเศร้ายังมือแรงถ้ายังมือเว้นก็หอนหัวแตกขึ้นกันนี่แหละ
มันอยู่ทั้งภูนะที่หนาวนะผม
ให้ช่างเช็คเบรกให้ครับว่าพอที่จะเปลี่ยน เช็คความพร้อมก่อนเดินทางนะครับ เป็นแต่ย่างบ่เบรก ย่างบ่
ครับ
ได้หลายบ่ เบรกยังหลายอยู่เนาะครับเนาะ
เหลือเครื่องนึงครับสมมติว่าไม้นึงมันวัดไปห้ามิลก็เหลืออยู่ห้ามิลแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แต่พอพอสั้นมันนี่มันก็คำว่าสั้นเพราะมันเบิดหลายแล้ว
ครับผม
ยังยังได้อยู่ โอเคยังได้เดินทางได้ไปได้
เดินทางได้อยู่เนาะครับ
ระยะหนึ่งครับ
ฮะ
เราจังมาเปลี่ยน
ครับผม
ยังบ่เบิดเนาะที่จริงก็ยังบ่เบิด
ครับ ยังหลายอยู่ อันนี้ก็ให้ช่างดูแลให้นะครับ ไว้ใจร้านนี้ครับผมสปีดวินนะครับผม สปีดวินนะครับ ก็ ให้ดูให้ เติมน้ำมันเติมดูแลเบรกดูคลัตช์ คลัตช์ยังดีอยู่เนาะ
ดีอยู่ครับ
อ๋อ
บ่ถึงกับบ่สั้นบ่หยังแล้วออกครับยัง ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ครับผม
power ยัง
power power พอเติมปะ หรือจังไง
อยู่ในขีดอยู่ครับไอ้
อ๋อได้โยนปะ
ได้อยู่ เครื่องมันมีปัญหา
น้ำมันเครื่องเพิ่งมาใหม่เพิ่งเปลี่ยนใหม่
โอ้ไฟงามอยู่นี่
ครับผม
มีข้อกังขาอยู่
นี่แหล้วน้ำมันเบรกนี่แหล้วมันเบิดหลาย
อืม
มันลดลงหลายนะ เออพี่เพิ่นมีบ่เพิ่นมีทางเพิ่นแนะนำว่ามีอันนี้หยังก่ออุดอีหยังก่อที่บ่ให้น้ำมันเครื่องมันหยดลงแหม
อี พี อาร์ บ่
เออ อี พี อาร์ มีอุดบ่
โอ้ เหมือนจะสุดหู
เขาจะว่ามัน
ที่ซื้อ ที่ซื้อชุดหนักร้าย
หึ
มีชุดในเน็ตบ่ที่
อันนี้ให้ช่างผู้ชำนาญการเขาตรวจสภาพรถให้นะครับผม เนาะเช็ค เช็คสภาพรถก่อนเดินทางเด้อครับผมปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ น้องเชฟข่อย เพราะคนมีอย่างไรเลยเนาะ อันนี้ช่างที่นี่ก็เป็นกันเองมากนะครับผมน่ารักกันทุกคนนะครับอันนี้ก็ มาบ่อยมาบ่อยจนจำหน้าได้กันแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าเราเจอร้านไหนที่ถูกใจนะครับการดูแล ดูแลรถและให้คำแนะนำที่ดีก็มาบ่อยๆนะครับก็แนะนำว่าเป็นสปีดวิน นะสปีดวิน เขาก็จะตรวจเช็คดูแลเอาใจใส่รถของเรานะครับผม เนาะ โอเคเป็นการบริการที่ดีมากนะครับที่สปีดวินเนี่ยนะครับผมเนาะ เป็นกันเองมีอะไรก็บอกเรานะครับผมจะซ่อมหรือไม่ซ่อมอยู่ที่เรานะครับ คือบางร้านนะที่ผมไปเนาะบางร้านเขาบอกเขาอะไรเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะครับผมไม่ไม่แจะไม่แจ้งเราไม่บอกเรา นะครับแต่ที่นี่เขาจะแจ้งเราก่อนว่าพี่อันนี้ใช้ได้ประมาณเท่านี้เท่านี้จะเปลี่ยนเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใช้ได้อยู่เขาก็จะให้เราถ้าเรายังไม่เปลี่ยนเขาก็ ให้เราใช้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้เราใช้ได้เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับผมแต่เขาก็ส่วนมากก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่เราเองครับผม เนาะ ก็เรื่องรถก็เหมือนกับ ทำให้มันปลอดภัยที่สุดนะครับผมเนาะ เราอย่าประมาทนะครับผมตรวจสอบสภาพรถอยู่สม่ำเสมอ นะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญก็ให้ช่างผู้ชำนาญ ท่านดูแลให้นะครับผมเนาะ นี่ครับ อืม อืมอันนี้เพิ่งเป็นใต้ท้องน้องเชฟ <laughs> โอ้ยูนี่ตัวนี้โอ้ถังน้ำมันอยู่นี่ นึ่งน้ำมันอยู่นี่โอ้ นี่ครับอันนี้เดี๋ยวก็เติมลมยางสักนิดหนึ่งนะครับผมเป็นสี่สิบ <laughs> ข้างล่างข้างล่าง ข้าง ล้างน้องเชฟนะครับผมเนาะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นบริการดีนะครับลุง รถลุงก็เอามาที่นี่นะครับผม ก็ได้มารู้จักกัน ผมก็มาก่อนนั่นแหละตามหากว่าจะมาถึงมาเห็นร้านนี้ พอมาร้านนี้แล้วก็ติดใจในการให้บริการของเขานะครับผมเป็นกันเองแนะนำเราอย่างดีนะครับการดูแลรถ การตรวจสอบสภาพรถเขาก็จะแนะนำนะครับ
ด้วย
นี่ครับเขาก็แนะนำอย่างดีเนาะ จังสี่แหละครับผมเนาะ เราเจอร้านที่ดีๆเราก็สนับสนุนนะครับ คนที่อยู่สกลนครแนะนำได้นะครับ แนะนำนะครับผมสปีดวินนะครับดูแลรถของคุณเป็นอย่างดีนะครับจะได้ค่าโฆษณาปะเนาะ อันนี้เช็คน้ำมันเกียร์ ยังไงครับ น้ำมันเกียร์เนี่ยเขาจะ
ยังใส่นี่ครับได้อยู่
อ๋อ
ยังยังยังอยู่แล้วก็ใส่ด้วย
ยังมีอยู่ มันมันมีเวลาระยะเวลาการ อันนั้นใช้อายุการใช้งานเท่าไหร่ครับน้ำมันเกียร์เนี่ย
มันก็ อยู่ประมาณ ใส่ประมาณปีละปีละหนึ่งครั้ง
อ๋อปีละหนึ่งครั้งกันเนาะ
โดยประมาณ มันกิโลบ่ได้บอกแต่ว่า เอาเอาประมาณนั้น
เอาประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
ก็ตรวจเช็คให้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับสปีดวินนะครับผมแนะนำนะครับผม สวัสดีครับ